เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณออนครับ คือ ผมขอบคุณนะครับ ที่ไปฉลองเป็นเพื่อนผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมคงนั่งเหงากินข้าวอยู่คนเดียวครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวครับคุณออนครับ
ค่ะ
คือว่า วันมะรืนนี้คุณออนจะไปทำงานเป็นวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอให้คุณออนทำงานอย่างมีความสุขนะครับ เลิกงานแล้วก็รีบกลับบ้านเลยนะครับ อย่ากลับให้มันดึกมากนักคือว่าผม
ทำไม คุณกลัวว่าฉันจะไปเที่ยวเสเพลและถ้าเกิดว่ามีใครมาเห็นเข้าเนี่ยมันจะเสียมาถึงคุณละสิ ไม่ต้องห่วงเลยนะเพราะว่าฉันจะไม่ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียมาถึงวงตระกูลของคุณแน่นอน คุณสบายใจได้
เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ยก็ คนอุตส่าห์เป็นห่วง เฮ้ย
นี่ลูกไปกินข้าวกับแม่ออนกมล2 ต่อ 2เหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปกินข้าวแค่อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าไปกินอย่างอื่นมาด้วยก็ไม่รู้ ประทานโทษเจ้าค่ะคุณนายก็ตอนนี้อินไปนิดนึงอะเจ้าค่ะ
ไม่นิดอะเยอะเลย
ลูกนะลูกพะเนาพะนอเมียจะลืมแม่เลย ใช่ ลืมหัวตานีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกมีหัวเขาด้วยเหรอฮะ
หัวปีไงล่ะเจ้าค่ะ
เออ ไม่น่าหัวแหลม เฮ้ยหยุด หยุดแกตายแล้ว
เชิญค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เชิญค่ะ
ขอบใจนะ ป้าไม้ครับ
ค่ะ
คุณแม่ไม่ลงมาอีกเหรอครับ
เห็นว่าเช้านี้รู้สึกว่าจะปวดศีรษะค่ะแล้วก็ไม่อยากรับประทานอะไรตอนเช้าค่ะ
คุณแม่ไม่สบายตั้งแต่เมื่อวาน นี่ไม่หายเหรอครับ
ค่ะ หมู่นี้นะคะคุณนายก็ลมบดจอยบ่อยด้วยนะคะ ยวนตาทำผิดนิดผิดหน่อยอะไล่ตะเพิดออกมาทุกทีเลยค่ะ
คุณวีคะ ฉันว่าคุณน่าจะพาแม่คุณไปหาหมอสักหน่อยนะคะ
แม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแค่พักผ่อน2-3 วันก็หาย
แต่ผมเป็นห่วงนะครับ แม่น่าจะไปให้หมอตรวจดูอาการสักหน่อยนะครับ
ไปให้หมอตรวจดูอาการหน่อยนะคะคุณป้าเผื่อเป็นอะไรร้ายแรงขึ้นมาจะได้รักษาทัน
นี่เธอแช่งฉันเหรอฮะ พูดแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย
เปล่านะคะออนก็แค่อยากเตือนคุณป้า
ไม่ต้องมาสู่รู้เตือนฉันเลยออกไปเลยจะไปไหนก็ไปฉันอยากอยู่กับลูกฉันตามลำพัง
แล้วตานีเนี่ยต้องออกไปด้วยหรือเปล่าล่ะเจ้าคะ
อยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไป
แม่พูดกับใครเหรอครับ
อ๋อ เปล่าลูก แม่บอกว่าแม่อยากอยู่กับลูกคนเดียวเท่านั้นน่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับ
โอ้ย
เป็นไรคุณแม่ครับเป็นไรครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
แม่ปวดหลังอ่ะ
อ๋อเหรอครับงั้น
วีเอาหมอนพยุงให้แม่ที
เอาเลยครับคุณแม่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ
ทำไมมันปวดจังเลยอ่ะ
ค่อยๆนะครับแม่
จ้าดีขึ้น
คุณแม่ครับยาดมนะครับ
ชื่นใจแม่จริง
ครับ แต่คุณแม่แน่ใจนะครับ ว่าจะไม่ไปหาหมอครับ
ไม่ต้องหรอกลูกไม่ต้องห่วงแม่นะ เฮ้ยคนแก่วัยทองก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวปวดนู่นปวดนี่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน แต่ถ้าวีอยากให้แม่อุ่นนะ วีก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่นะลูกนะแม่จะได้อุ่นใจ
ครับแม่
<laughs>
แหม ทำเป็นออซอเรียกร้องความสนใจ คุณนายนี่ก็สตอได้ถ้วยเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปเลย
โอเคขึ้นนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย
อะไรครับแม่
แม่เห็นยุงอะลูก
ต้องให้ป้าแม่มาทำห้องให้แม่นะครับ อะไรครับคุณแม่
ลมขึ้นนะลูก
เอาเหรอครับ
ก็
ดื่มน้ำไหมครับ
อึดอัด
เอายาขมไหมครับ
ไม่ต้องลูกยาดมก็พอแล้ว
ยาดมครับดม
โอ้ยก็ไม่เหียดมือเลยนะ
ถ้าทางใจคอคุณป้าเนี่ยจะกักตัวเจ้าวีไว้ทั้งวันเลยนะครับ ถึงกับให้ป้าละไม้เนี่ยยกสำรับอาหารขึ้นไปทางข้างบนเลยทีเดียว
คนป่วยก็ย่อมต้องการกำลังใจจากคนใกล้ชิดเป็นธรรมดานะคะ
ถ้าคุณป้าเข้าใจออนเหมือนที่ออนเข้าใจคุณป้าก็ดีสิครับ
ทำไงได้ล่ะคะก็ออนไม่ใช่สะใภ้ที่คุณป้าท่านหมายตาไว้นี่ ว่าแต่ผอ.มาหาออนที่นี่เนี่ยมีอะไรเหรอคะ
คือผมมาเยี่ยมคุณป้านะครับแล้วก็มาเตือนออนให้ออนเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเป็นงานชิมลางแล้วก็ชิ้นแรกของออนด้วยนะ
ผอ.ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะออนเตรียมตัวแล้วก็เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ออนนี่ทำงานรอบคอบเสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับ
ออนไม่อยากพลาดนี่คะกลัวว่าจะเสียมาถึงผอ.ด้วยอะ นี่ออนทำเพื่อเจ้านายเก่าที่แสนดีอย่างผอ.เลยนะคะเนี่ย
แล้วถ้าผมอยากจะเปลี่ยนฐานะจากเจ้านายไปเป็นอย่างอื่น ออนจะว่าไงครับ
ฮะ ผอ.ว่าไงนะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้ออนทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับเอกสารของออนเนี่ยช่วยงานลื่นไหลแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีทีเดียว
โอ้โหผอ.อย่ามาอวยออนเลยค่ะที่การประชุมวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันต่างหากล่ะค่ะ
ผมนึกอยู่แล้วนะครับว่าออนต้องถล่มตัวไม่ยอมรับคำชมจากผมเนี่ย
น้ำชา น่ารักกับพี่อย่างนี้ตลอดเลยนะเนี่ยพี่ทนไม่ไหวแล้ว พี่ต้องให้รางวัลตรงนี้เลยแล้วกันนะ
นี่
โอ้ คนหรือนางฟ้าวะเนี่ย
บ้าเหรอ ก็คนนี่แหละค่ะแต่บังเอิญสวยเหมือนนางฟ้า
ผอ.คะเดี๋ยวออนขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
น้องน้ำชาจ้าเดี๋ยวนั่งก่อนแล้วก็สั่งเต็มที่เลยนะเดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ค่ะเร็วๆนะคะ
โอเคจ้ะ
อ๋อโทษค่ะ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษผมเดินไม่ระวังเองแหละครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องขอโทษอีกทีนะครับผมไม่มีเจตนาจะแตะเนื้อต้องตัวคุณนะอย่าถือสาผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คุณพักอยู่แถวๆนี้เหรอครับ
เปล่าค่ะฉันแค่มาทำธุระเฉยๆ
ดูครับ ผมขอทราบชื่อคุณนิดนึงได้ไหมครับเผื่อเวลาเจอกันที่ไหนจะได้ทักทายถูกนะฮะ ผมชื่อเฉินครับ
ฉันออนกมลค่ะ
โอ้ ชื่อก็เพราะ หน้าตาก็สวย perfect จังเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะฉันขอตัวนะคะ
แกเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
เห็นครับก็ตาผมไม่ได้บอดนะครับ
ฉันถามแกดีๆแกจะตอบกวนหาป้าแกเหรอ ไอ้นี่ แกไปสืบประวัติผู้หญิงคนนั้นมา ว่าเธอเป็นใคร บ้านอยู่ไหนแล้วก็ทำงานอะไร เข้าใจ
ง่ายๆนายจะตีซีจีบเขาว่ามันเถอะ
อืม
อีตาเฉินเนี่ยมาจีบเธอใช่ปะ เนี่ยแหละฉันถึงต้องโกหกว่าแกเป็นพี่สาวฉัน